ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้จะนำพาพี่น้องมาเก็บมะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมนะครับหรือว่ามะขามป้อม ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินCสูงนะครับ หมากดกดกนะครับเนี่ย ดกเต็มต้นอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมไปเก็บกันครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่หล่นอยู่ตามพื้นนะครับ หล่นตามพื้นกันหลายนะครับ แต่ว่าที่หล่นโดนมันก็จะเหี่ยวจะแห้งไปนะครับ แล้วก็จะเก็บเอาหมากที่มันยังสดอยู่นะครับหล่นยังบ่โดน แล้วก็จะหาไม้สอยเอานะครับ จากบนต้นน้ำนะครับ อันนี้คืองายมตำนะครับ ตอนนี้หมากบ่มีแล้วนะครับ อันนี้กำลังออกดอกไม้นะครับเนี่ย กำลังเป็นดอกไม้นะครับกำลังออกดอก หมากอ่อนๆกับดอกอ่อนๆนะครับกำลังเป็นดอก แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับหมากก็ยังบ่ทันเบิดนะครับพูดนะ หมากยังเต็มต้นอยู่นะครับ สังเกตเบิ่งครับ หมากดกเลยเลยครับ เดี๋ยวไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับหลายมุม เดี๋ยวก็ว่าหมากดกปานใดครับ หมากดกดกนะครับ ต้นก็ใหญ่นะครับ เอาไปดองนะครับหรือว่าจะไปกินสดๆก็ได้นะครับ จิ้มกับน้ำพริกเกลือนะครับแซ่บนะครับเป็นผลไม้ที่ มีวิตามินCสูงมากๆนะครับผม ตอนแรกก็จะหาเก็บเอาหมากที่มันหล่นก่อนนะครับ หมากมันหล่นลงมามันส่วนมากมันจะแตกนะครับ แต่ว่าหล่นหลายหลายนะครับ ก็จะเก็บเอาหมากที่มันยังสภาพดีอยู่นะครับ หมากงามๆนะครับผมเนี่ย หล่นลงมานี่ก็หลายนะครับ แล้วก็อยู่บนต้นเนี่ยก็หลาย หมากงามๆทั้งนั้นเลยครับมะขามป้อมครับ ส่วนที่มันหล่นลงมามันก็จะแตกนะครับ เราก็เอาหมากที่มันบ่แตก ส่วนหนึ่งก็แตกนะครับ ก็เลือกเอาคัดเอา หมากที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ หมากจังซี่นะครับบ่เอาเนี่ย เริ่มเน่าแล้วนะครับมันหล่นโดน นี่หมากจังซี่ยังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย งามๆเลยครับผม ถือว่าเป็นผลไม้ที่เป็นยาสมุนไพรพร้อมนะครับ เป็นยาระบาย และก็ที่สำคัญครับ มีวิตามินซีสูงนะครับ รสชาติเปรี้ยวนะครับ กินลงไปแล้วนะครับ เวลากินน้ำตามก็จะออกหวานๆนะครับ หมากงามๆนะครับ หล่นหลายๆครับ มันแก่มันก็จะหล่นเองนะครับ นี่ หมากใดบ่งามก็บ่เอานะครับ ถิ่ม แล้วก็เที่ยวหมากงามๆนะครับ หมากที่บ่แตก หล่นหลายแฮงนะครับ ก็ติดลูกดกๆนะครับ ดกทุกปีนะ ปีที่แล้วก็ดก ปีนี้ก็ดก หมากหล่นโดนก็จะเหี่ยวๆนะครับ เฮาก็เอาหมากที่มันหล่นยังบ่โดน มันยังสดอยู่นะครับ ยังบ่เหี่ยว หมากแตกก็บ่เอาครับ คัดเลือกเอา แต่หมากงามๆครับ หมากแตกจั่งซี้ก็บ่เอาเนาะนี่ ไปดองก็เน่านะครับ หล่นหลายนะครับ เต็มพื้นเลย เก็บกันเพลินๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหมากงามๆครับ จะหมากงามๆนะครับ หมากงามๆทั้งนั้นเลยครับ เลยจากจุดที่ต้นมะขามป้อมนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็นป่าเห็ด ป่าเห็ดที่ผมเคยมาเก็บมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ช่วงหน้าเห็ดนี่เห็ดหลายนะครับ อีกประมาณสัก 2-3 เดือนคงจะได้เก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆครับ มีคลิปหลากหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นการหาอยู่หากินนะครับ การหาอีปุ่ม หาไต่เขียดน้อยนะครับ มื้อนี้มาเก็บมะขามป้อมนะครับผม หมากหล่นหลายก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ต้องได้คัดเอา เพราะว่ามันหล่นมามันก็จะแตกนะครับ บางหมากก็แตก แต่เข้าไปดองมันก็เน่านะครับ คัดเอาจะหมากที่มันงามๆอยู่นะครับ หาเลือกแต่หมากงามๆนะครับ หมากใหญ่ๆ บางหมาก หมากใหญ่นะครับ แต่ว่ามันแตก แตกก็บ่เอานะครับ ถ้าเอาไปกินสดนี่ เอาไปได้เลยนะครับ หมากแตกก็กินได้ แต่ว่าคันเอาไปดองก็ต้องเอาหมากที่บ่แตกนะครับ ซึ่งคาดว่ามันจะดองได้ดีกว่าหมากแตกนะครับ แต่ผมว่าหมากมันแตกก็คงจะดองได้คือกันนะครับ ดองน้ำเกลือ เอาไปแต่กินหน้าที่มันบ่มี หน้ามันหายากนะครับ เอาไปเป็นกับแกล้ม <laughs> กับแกล้มในวง กับแกล้มในวง เครื่องดื่มนะครับ นี่ งามๆทั้งนั้นครับผม หมากนี่สมบูรณ์นะครับ นี่ฮอยแตก หล่นลงมานะครับ ถืกขี้หินมันก็จะแตก แล้วก็ต้องคัดเลือกเอาแต่หมากงามๆ หมากบ่แตกนะครับ ได้อยู่นะครับ ส่วนใหญ่หล่นลงมาก็จะแตกนะครับ ก็จะเหลือหมากที่มันบ่แตกส่วนหนึ่งครับ นี่เริ่มเหี่ยวนะครับ หล่นหลายมื้อแล้ว หมากบ่สดแล้วนะครับ มันหล่นใหม่มันก็หมากยังสดอยู่นะครับ คัดเลือกเอา ไม่สดก็ไม่เอานะครับผม มันเหี่ยว นี่ก็ได้นะ ว่าแตก ส่วนมากจะแตกนะครับผม นี่หมากสดๆ อยู่นะครับ ไม่ตีลงมานะ เพราะมันอยู่สูง ถ้ามันอยู่ต่ำก็สามารถปิดเอาได้เลยนะครับ แต่อันนี้ส่วนที่อยู่ต่ำสามารถยื้อได้นะครับ บ่เหลือแล้ว มันจะเหลือเฉพาะส่วนที่มันอยู่สูงๆ นะครับ อันนี้หมากก็สดนะครับ ใหม่ๆ เลย นี่ครับ งามๆ ครับผม ต้นนี้นะครับ ออกหมากทุกปี และกระดกทุกปีนะครับ ซึ่งก็คาดว่าอีกบ่โดนนะครับ ก็คงจะ โล้นเบิดนะครับ ก็เบิดหนามัน ก็จะออกมาใหม่นะครับดังที่ผมไปถ่ายพี่น้องเบิ่งในช่วงแรกๆส่วนหนึ่งก็มันกำลังเป็นดอกน้อยๆนะครับ เตรียมที่จะสร้างผลผลิตใน ช่วงต่อไปนะครับ แต่อันนี้เป็นหมากที่แก่แล้วนะมันหล่น ส่วนอยู่บนต้นก็ยังหลายอยู่นะครับผม หมากงามๆข้างนั้นเลยครับ มะขามป้อมนะครับ วิตามินซีสูง รสชาติเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าถ้าเรากินไปแล้วนะครับ เราดื่มน้ำตามมันจะออกรสชาติหวานๆนะครับ แต่หมากงามๆเลยครับ มีแต่หมากงามๆครับ พวกนี้ไม่แต่หมากที่มันล้นกว่าหน้านี้นะครับ บางหมากก็เริ่มเน่าเริ่มแห้ง บางหมากก็เริ่มเหี่ยวนะครับ ล้นโดนละ หมากยังงามอยู่นะครับผม เติมกันไปเลยครับผม หมากงาม งามงามทั้งนั้นเลยครับ ล้นไม้ก็มีหมากล้นหลายมือแล้วก็มีนะครับ กำลังเหี่ยว หมากแห้งแล้วก็มี มีทุกระดับมีทุกขนาดนะครับ หมากหล่นเองก็หลายนะครับ นี่ หาเลือกเอาแต่หมากงาม หมากเน่าก็บ่เอานะครับ หมากมันแตกก็บ่เอา เติมกันครับผม หมากดกคักนะครับ ต้องเอาไปดองไว้นะครับ เพราะว่ายามมันเบิดแล้วก็บ่มีกิน ก็จะได้เอาหมากที่ดองไว้นะครับ มากิน เป็นยาสมุนไพรพร้อมนะครับผม เตรียมหมากงามๆ ครับ แต่หมากงามๆ นะครับผม ครับผม หลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการเก็บมะขามป้อมนะครับ ก็เติบหนึ่งนะครับ ใช้เวลาเติบหนึ่ง โดนเติบอยู่นะครับ ก็ได้มะขามป้อมมาพอสมควรนะครับเนี่ย เอาถุงไผ่นะครับ ซึ่งเฮ็ดจากสอบปุ๋ยนะครับ มาใส่เอานะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาตามา เอาถุงไผ่มาใส่เอานะครับ นี่มะขามงามนะครับผม มะขามป้อมนะครับ ผลไม้ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ ผลไม้ที่มีวิตามินCสูงนะครับ รสชาติเปรี้ยวนะครับ กินลงไปนะครับ เปรี้ยวๆ นะครับ รสชาติเปรี้ยว รสชาติส้มๆ นะครับ แล้วก็ถ้าดื่มน้ำตามไปอีกก็จะรู้สึกว่าหวานคอนะครับ นี่คือมะขามป้อมนะครับ มะขามงามเหมือนกันเลยครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มถาไปแล้ว สวัสดีครับ